สวัสดีครับ พบกับผม SteveAob รีวิวโอ้อีกเช่นเคยครับ เจอกันแบบนี้บ่อยๆ สม่ำเสมอฮะ แสดงว่าช่วงนี้มีของทีเด็ดเป็นประจำนะครับผม วันนี้เรามาพบกับเขาเรียกอะไร Product Champion ของมันต้องมีฮะตัวนี้ เสียงถอย โอ้เป็นยังไงฮะนี่ โชว์ก่อนตะแดนเสียงถอยนะ โอ้ทำไมหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ แต่เสียงข้างในไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้เรามีเสียงถอย สอง แบบ สอง สไตล์นะฮะ ตัวแรกนี่ด้านขวามือผมนะฮะ เป็นเสียงถอยโดเรมอนนะฮะ ใครก็ต้องรู้จักนะครับ อันนี้เสียงถอยโดเรมอนนะฮะตัวแรกนะฮะ มาพร้อมกับสายไฟ สอง เส้นนะครับผม ตัวที่ สอง ถึงจะหน้าตาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเสียงของเขาไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นเสียงถอยญี่ปุ่น สี่ เสียงอ่าดูสายไฟของเขาซะก่อน เป็นไงฮะ โอ้โห เยอะมากๆ หก สาย หก เส้นนะครับ มี สี่ เสียงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็แนะนำนิดนึงครับ ตัวนี้มีขนาด สาม นิ้วนะฮะ ก็ body ของเขาจะเป็นตัวเป็นเหล็กนะครับ ชุบสี อี ดี พี นะฮะ แล้วก็จะมีนี่ขายึดมาให้ด้วย เห็นไหม คุณสามารถไปยึดจับได้เลยนะฮะ เนี่ย ติดง่ายติดสะดวกมากๆ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวเสียงให้ดูนะครับว่าเสียงถอยโดเรมอนเนี่ยที่เขาว่าโดเรมอนเนี่ยมันโดเรมอนยังไงนะฮะ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่ว่าญี่ปุ่นสี่เสียงเนี่ยมันจะเด็ดดวงขนาดไหน เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับผมอ่า ก็อันนี้ครับเดี๋ยวผมมาลองต่อสายไฟให้ดูนะฮะ ก็สายดินเช่นเคยนะครับ สีดำเราก็จับสีดำปกตินะครับ ตัวนี้ง่ายนะฮะเสียงโดเรมอนก็มาเจอสีแดงเลย เห็นไหม เออ อ๋อมาเสียงโดเรมอนนะ เออ โอ้นี่ก็เป็นเสียง โอ้โห นี่เวลาคุณถอยรถแล้วมีเสียงแบบนี้นะ รับรองเลย ได้ยินกันหมดเลยนะเนี่ยทั้งบาง ต้องได้ยินนะ <laughs> เนี่ยลองอีกนิดนึง เออ มันก็เท่อีกแบบนะผมว่า ก็บอกเลยว่า โอ้โห ตัวนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะ ขนาดนี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ขาดไปไม่ได้เลย เสียงถอยญี่ปุ่นสี่เสียง เสียงเดียวไม่พอนะ เนื่องจากลูกค้าหลากหลายหลายประเภทมากเลย เราก็เลยจัดมาเลยสี่เสียงเต็มๆนะครับผม อ่า เราก็ลองเช่นเคยนะครับ สีดำนะฮะ แต่ตัวนี้พิเศษนิดนึงนะ ต้องใช้สายสีแดงนะครับ จับคู่กับ ทุกเสียงเลยนะ อันนี้ผมสีแดงจับคู่กับสายสี น้ำเงินก่อนนะ อ๋อ โอเคนะ อันนี้ตัวแรกนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองกับ อ่า ลองสีขาวนิดนึงนะครับ สีแดงคู่กับสีขาวเลย เดี๋ยวผมลองหน่อย นะฮะ อืม เอาแล้วมันญี่ปุ่นตรงไหนวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองสีเขียวเนาะเดี๋ยวยังงงอยู่ญี่ปุ่นยังไงเนี่ย ใช่ไหมเฮ้ยมันต้องญี่ปุ่นนะใช่ไหม อ๋อ เออนี่เขาอาจจะใช้สีนี้ก็ได้นะ เสียงนี้นะฮะ นี่มาจับคู่กับสีเหลืองนะครับเป็นสีสุดท้ายแล้วนะ อ๋อ โอเคครับผมก็ครบไปแล้วนะสี่เสียงนะก็ไม่ต้องไปหาซื้อญี่ปุ่นที่ไหนนะครับที่นี่มีอยู่แล้วนะครับเสียงถอยญี่ปุ่นนะครับเท่ๆสำหรับรถบรรทุกนะครับตัวนี้ใช้ได้ทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเน้นย้ำนิดหนึ่ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะนอกจากรถบรรทุกนะรถเล็กหกล้อนะครับกระบงกระบะตัวเนี้ยใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับจะได้หายข้องใจกันทุกคนนะครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับเสียงถอยทั้งสองประเภทนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็นยอดนิยมมากๆเลยกำลังฮิตนะของมันต้องมีนะครับดังนั้นไปหาซื้อได้เลยนะครับผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ